ความจริงของชีวิตต่อไปนี้มีให้เราได้คิดพิจารณา จะได้รู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ จะได้รู้แน่ๆ จะได้แก้และกันความประมาทมัวเมาในชีวิตนะครับ ล้วนแล้วแต่ผ่านกันมา แม้จะมีบางท่านตอนต้นไม่ได้รับ แต่สุดท้ายเสมอเหมือนกัน ต้องพบต้องประสบเป็นที่แน่นอน เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องรถในชีวิตนะครับ ก็มีรถเข็นเด็กนะครับ หรือว่ารถเด็กเล่น ต่อมาก็เป็นรถจักรยานปั่นไปโรงเรียน มีเงินหน่อยพ่อแม่ก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์ให้นะครับ ต่อมามีการงานทำมีเงินซื้อก็ซื้อรถยนต์รถเก๋งมาขับขี่ พอเจ็บไข้ได้ป่วยไปโรงพยาบาล เดินไม่ไหว เราก็จะได้รถขนไข้หรือว่ารถเข็นผู้ป่วย สุดท้ายหมอช่วยไม่ไหว ช่วยไม่ได้ตาย ก็จะได้รถเข็นศพเวียนเมรุ นี่ชัดเจนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องน้ำในชีวิต เริ่มต้นตั้งแต่เราได้รับน้ำนมจากแม่ แม่ยกลูกใส่ตักก้มพักลงไปจูบ พิษโฉมโลมรูปพอชื่นอารมณ์ จะให้ลูกนอนก็แสนงอนระงม อุ้มแนบดื่มนมลูกยังอ้อนไม่เอา ได้รับน้ำนมจากอกแม่ ต่อมาก็ได้รับน้ำโพลลิตน้ำสะอาดให้ดื่มกันให้กินกัน โตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ได้น้ำมึนเมาเข้าสังคม จากนั้นเมื่อเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยหมอเขาก็จะให้น้ำเกลือ สุดท้ายช่วยไม่ไหว สิ้นลมหายใจ ก็จะได้น้ำรดศพนะครับ นี่ชัดเจน เรื่องของใบในชีวิต ก็ได้กันมา แรกเกิดก็จะได้ใบสูติบัตร เรียนจบมัธยมปลายก็จะได้ใบประกาศนียบัตร จบปริญญาก็ได้ใบปริญญาบัตรนะครับ เข้าพิธีมงคลสมรส ทางอำเภอเขาก็จะให้ใบทะเบียนสมรส ทำคุณงามความดีในสังคมองค์กรต่างๆก็จะให้ใบประกาศเกียรติคุณบัตร เข้าวัดไปทำบุญสุนทรทานพระท่านก็จะให้ใบอนุโมทนาบัตร สุดท้ายได้รับบัตรนี้ทุกคนไปไม่มีใครเว้นเลยครับคือใบมรณบัตรนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องเตียงในชีวิตนะครับ ผ่านกันมาตั้งแต่เตียงเด็กตอนเล็กๆโตมาหน่อยก็ไปนอนเตียงเดี่ยวไปนอนเตียงคู่ เจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ไปนอนบนเตียงคนไข้ สุดท้ายหมอช่วยไม่ไหว เราก็ต้องไปนอนอยู่บนเตียงนอนรอรดน้ำศพ ต้องได้พบกันทุกชีวิตไป ด้วยเหตุนี้นะครับ อย่าประมาท ให้รักษาดีเดิม หมั่นเติมดีใหม่ วัดต้องเข้า พระสงฆ์องค์เจ้าให้หมั่นไหว้ ทานพึงหมั่นให้ ศีลต้องหมั่นรักษา ภาวนาต้องหมั่นเจริญ อย่าไปมัวเพลิดเพลินอยู่กับเรื่องไร้สาระ เพราะเมื่อถึงมรณกาล ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ นอกจากตัวเราต้องสั่งสมบุญไว้ เราก็จะได้มีเสบียงเครื่องเดินทางไปในภพหน้าภูมิหน้าด้วยประการฉะนี้นะครับ